Test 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 ทดสอบ check one two two check เฮ้เฮ้ test 1 2 3 4ทดสอบ ทดสอบ เฮ้เฮ้ check one two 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 เฮ้เฮ้ check
ลากมาติดลากไปแล้วกลับตั้ง ว่าแล้วบนเดิน
ทดสอบเฮ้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  test 1 2 3 4 check one check สวัสดีครับ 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 เฮ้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  check one two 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 two
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมาตาย
ครับ ก็มา ครับผม มางานวันเกิดครับ ก็ได้ ตั้งเครื่องเสียงครับของสุรไกร light & sound นะครับ ครับผมนี่ ร้องครับ
ถ่ายหน้าไม่มีประโยชน์เซ็นเซอร์เบิด
บอก
นะ จะมาถ่ายที่แบบ เห็นเครื่องโตขึ้นนั้นจะไปถ่ายหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเลิกครับ เพราะว่าตอนติดตั้งไม่ได้ถ่ายเลยครับ ก็มางาน เป็นงานวันเกิดนะครับ ตอนนี้ก็เก็บของ ก็แสงยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับ ก็ดู งานนี้ก็ ตอนนี้ก็ตี 1แล้วครับ ก็ทยอยเก็บของครับ บ่ได้บอก ออกจากใจ ที่ถูกใจ
ก้อยสุธิสา โทรไปหา
วันนี้ ของก็เตรียมมาเยอะอยู่ครับแต่ ใช้เกือบหมดเลยครับใช้เกือบหมดทุกอย่างเลย
คนนักแข่งกันก็เลย ที่หาเนี่ย ไปต่ออีกงานงาน นี่ย่านหัวที่บ้านนี่ย่าน ใช่ป่ะ เอาน้ำที่ก่อนเหรอ ป๋า ขับเรือป๋า